สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะก่อนอื่นขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็มาหยิบจับตัวเลขนะคะพี่น้องจ๋าก็ มีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าบางวันก็หลุดเยอะเนาะบางวันก็เข้าเยอะนะคะปะปนกันไปเนาะโอเคนะคะพี่ใจจะพามาสรุปนะคะของวันที่สี่กันเนาะผลที่ออกของเฉพาะกิจนะคะพี่น้อง ผลที่ออกสองศูนย์แปดแปดสามนะคะพี่น้องจ๋าศูนย์แปดพี่ใจมาในในเด่นศูนย์เนาะในเด่นศูนย์นะพี่น้องจ๋า อ่า สำหรับแปดสามพี่ใจไม่มีพี่ใจมีเก้าสาม นะคะพี่น้องจ๋า ก็หลุดไปเนาะอันนี้เนาะแล้วก็เด่นวิ่งรูดหลุดค่ะพี่น้องวันนี้นะ สำต่อไปนอยพิเศษค่ะพี่น้องนอยพิเศษผลที่ออกเก้าสามเจ็ดหกสองนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสองมานะคะถ้าเป็นหกจะไปได้ตัวนี้เนาะถืออ่าถ้าใครชอบหก ก็จะเป็นตัวเก้าแต่วันนี้พี่ใจไม่ได้เขียนไว้เนี่ยจะเป็นตัวนี้หกสอง เนาะแต่ว่าพี่ใจให้วิ่งรูดเด่นที่สองนะคะพี่น้องถ้าใครรูดนะเพราะว่าพี่ใจจะย้ำฝั่งนี้ว่า อ่า อ่าเน้นรูดตัวตัวเด่นอ่ะเพราะบางทีมันจะไม่ตรงกันกับอ่าเฉพาะ เด่นนะคะไม่ตรงกับเด่นแต่ในนี้ก็สามารถจับได้นะพี่น้องเห็นไหมหกสองนะคะสามเจ็ดก็มีหมดเนี่ยสามเจ็ดนะคะแปดสามเนาะ เนี่ยอันนี้มาคู่เนี่ยมาไปอยู่ชุดข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ อ่าโอเคเนาะอันนี้เราก็จะได้หกสองวิ่งรูดกับสามนะพี่น้องตัวแทนของแปดนะ อันนี้ถ้าใครจับคู่เด้งอย่างนี้นะคะพี่น้อง สามเจ็ดเนาะสามเจ็ดเอ่อก็ได้รูดอันนี้ได้รูดนะคะพี่น้องได้วิ่งรูดเนาะ อ่าสำหรับตัวนี้ได้รูดนะคะถ้าใครหยิบจับสองกับสามนะเพราะว่าบางทีอาจจะชอบไม่เหมือนกันถ้าใครชอบแบบนี้นะจะได้สองเด้งเลยนะคะ นะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับอ่าปกติค่ะต่อไปนอยปกติเลยผลที่ออกแปดสามสองห้าแปดนะคะ วันนี้แปดมาแรงจังเลยอ่ะแปดกับสามนะพี่น้องเนาะแปดกับสามตัวเดียวกันอ่ะ นะคะ สามสองพี่ใจก็ไม่มีห้าแปดมีไหมห้าแปดก็ไม่มีนะคะพี่น้องรอบนี้คือหลุดเลยนะคะ ต่อไปนอย วี ไอ พี นะคะนอย วี ไอ พี ผลที่ออกคือช่วงต่อเดือนอะคาบขึ้นเดือนเอ่อปลายเดือนกับต้นเดือนมันจะเป็นแบบนี้ทุกทีพี่ใจสังเกตดูนะคะพี่น้อง สำหรับ วี ไอ พี เนาะอ่าเก้าสี่สี่หนึ่งห้า เก้าไปยืนทำไมข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> น่าจะเป็นสี่สี่เก้าเนาะพี่น้องจ๋าจะได้ตัวนี้เนาะวิ่งรูดเนาะ นะคะ สี่สี่ก็ไม่มีนะคะพี่ใจไม่มีเบิ้ลเลยนะคะแล้วก็หนึ่งห้านะคะจะได้หนึ่งห้าที่ในชุดรวมวันนี้ชุดรวมได้แค่สองชุดเองพี่น้องได้แค่ศูนย์แปดกับหนึ่งห้าเนาะคือศูนย์กับหนึ่งเด่นมานะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวอื่นก็จะไปได้ตัว เอ่อเลขพี่น้องเนาะ นะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องวันไหนหลุดเนาะ โอเคค่ะเราไปต่อกันเลยสู้ใหม่นะคะวันนี้ ไปสู้ใหม่ของวันที่ห้ากันเลยนะคะสำหรับนอย สี่นอยเนาะก่อนจะไปดูก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋ารับชมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานแล้วก็มาบวกเลขเลขบวกลบคูณหารได้นะ โอเควันนี้พี่ใจให้เด่นอยู่ที่ ห้าหกเจ็ดพี่น้องจ๋าเลขเรียงไปเลยแล้วก็ตัวจับคู่นะคะห้ากับสอง เป็นตัวเดียวกันนะเก้ากับเจ็ดเขาชอบเอ้ยเก้ากับหกเขาชอบแบบว่าสลับสับเปลี่ยนนะคะแล้วก็สี่กับเจ็ดนะคะเจ็ดนี่จะเป็นสองตัวนะเจ็ดกับหนึ่งแล้วก็เป็นสี่นะคะพี่ใจก็วางให้จับคู่สองตัวสามตัวพี่ใจลองวางดูนะพี่น้องพี่ใจลองวางดูว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะก็อาจอ่าค่อยๆค่อยๆไปพี่ใจค่อยๆสังเกตตัวเลขไปว่า รู้สึกเมื่อวานก็เข้านะแต่พี่ใจไม่ได้ ให้ดูเนาะ ตอบ อ่าสำหรับเด่นห้าเนาะพี่ใจก็วางให้ห้าหนึ่งห้าสี่นะคะ ห้าสี่แล้วก็เป็นห้าหก อ่าห้าสามเพราะว่าเจ็ดห้าจะอยู่ในที่เจ็ดนะบางทีเนี่ยตัวนี้จะเป็นห้าเจ็ด อ่าพี่ใจเขียนไว้ให้ก็ได้เผื่อใครไม่ได้ไม่ได้สังเกตนะคะ สี่กับเจ็ดที่ใจจะเขียนไว้อย่างนี้เนาะ นะคะแล้วก็สายเบิ้ลอ่ะพี่ใจลืมลืมเบิ้ลให้หมดเลยเนี่ย เดี๋ยววางเบิ้ลให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ อ่าสำหรับสายเบิ้ลเผื่อกันลืมเนาะนะคะพี่น้องจ๋า ก็อ่า ตามนี้นะคะชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับไปไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้ติ๊กให้ก็สามารถเลือกเอาได้แล้ว หรือนะคะเพื่อนๆหรือในนี้นะคะสามารถที่ชอบรอบไหนก็สลับเที่ยวเอาได้สลับรอบได้นะแล้วก็จับคู่ในนี้ได้ตัวเด่นนะคะพี่น้องหรือจะไปเทียบกับข้างบนเนาะ สามารถจับได้สองตัวสามตัวนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับอันนี้แยกเด่นสีน้อยพี่ใจก็จะให้เน้นรูดเนาะวิ่งรูดก็คือมีโอกาสนะคะพี่น้องแต่ถ้าใครมีตัวเจาะตัวจับก็สามารถเอาไปจับไปเจาะได้ก็จะได้เยอะนะคะพี่น้องจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยถ้าพี่ใจไปหาช้าเนาะเนื่องจากว่างานพี่ใจเยอะมากเลยงานประจำพี่ใจก็เยอะจนไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยเนาะเดี๋ยวพี่ใจจะไปตอบไว้ในปักหมุดตอบนะพี่น้องจ๋า พี่ใจจะไปหาทุกคนถึงอาจจะช้าหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ